รู้ไหมครับ ที่อู่ฮั่นเราสามารถนั่งกินข้าวในเซเว่นได้ แบบ ไม่ต้องซื้อของเซเว่นก็เข้ามานั่งกินได้เลย
ต้องซื้อ
ก็คงต้องซื้อแหละ แต่ว่ามานั่งกินก่อนได้ โดยที่ไม่ต้องรู้สึกอะไรใดๆ เพราะว่านักศึกษาที่นี่ก็นั่งกินกันโดยปกติ เราอยู่ในเซเว่น
เราเป็นนักศึกษานะคะ
ก็นักศึกษาคนอื่นก็กินไงเราก็เลยมานั่งกินด้วย เพราะเราเห็นคนอื่นกิน
Present the food. Present the food.
เราก็เลยมานั่งกินว่ามันมีไข่ ไอ้ไข่เจียวเนี่ยนะ เหมือนจะเป็นของง่ายนะ แต่ว่ากว่าจะหาคนที่ทำได้ร้านที่ทำได้เนี่ย ยากเหลือเกินนะมันไม่ได้ทำกันปกติ ไม่รู้ทำไมของง่ายแบบนี้ แล้วก็มีน้ำพริกนะครับ แล้วก็มีเมนูของคุณพาราไดซ์เขาอะนะก็เป็นอะไรก็ไม่รู้ผัดผักหมู something นะ แล้วก็มี
น้ำพริกกุ้งสวรรค์
น้ำพริกไหนให้มันโฟกัสหน่อยน้ำพริกกุ้งสวรรค์กินแล้วขึ้นสวรรค์ ไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับมีคนนั่งกินข้างหลังเราอยู่หนึ่งคนนะเห็นไหมก็เดี๋ยวมาลองดูว่าภัตตาคาร SevenEleven จะเป็นยังไง โอเคนะครับ เจอกัน